สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Arise Crossover นะครับผมก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีมินิอัปเดตอีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับเกมนี้เนี่ยอัปเดตบ่อยและถี่มากๆเลยนะครับ เล็กน้อยๆนะครับเขาก็ปรับหมดเลยนะครับก็จะเป็น bug นิดนึงเขาก็แก้เลยนะครับเร็วมากเกมนี้ก็อัปเดตในครั้งนี้ของเขานะครับผมเป็นเกี่ยวกับ quest นะครับผมแล้วก็ปรับ AI การ Auto Attack ใหม่นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับงั้นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้ผมก่อนละกันนะครับคนละ1ไลค์ละกันนะขอสัก44ไลค์ละกันนะครับผมครับผมแล้วก็เดี๋ยวฝากตรงนี้นิดหนึ่งครับก่อนจะเข้าคลิปนะครับผมขอแนะนำบิวปกรณ์ช็อปถ้าคุณอยากเทพในเกม Arise Crossover มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการตี Snow Monarch หรือการทำคอน rank SS มีครบจบในที่เดียว UgPhone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลาไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง AFK แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRGzrg เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี โอเคครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับดาบผมเนี่ยทำเป็น rank S ได้แล้วนะครับนี่มี A นะครับ3เล่มแล้วเห็นไหมทำเป็น rank S ได้นะครับแต่ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราไปตีกันอุ้ย เหมือนว่า Snow Monarch จะเกิดนะครับ เดี๋ยวผมขอแวะตีนิดนึง นิดเดียวครับแป๊บเดียวจริงแป๊บเดียวจริงพูดจริง อ่ะมาถึงแล้ว ขอตีแป๊บเดียวครับ ไม่ได้หรอกผมอยากได้ผงครับ อยากได้ผงมาอัพดาบครับเฮ้ยลืมเปลี่ยนดาบ ลืมเปลี่ยนดาบครับต้องเป็นดาบนี้ครับดาบนี้ผมแบบของดีจัดต้องเป็นดาบนี้ อะไรไปปึ๊บปึ๊บไม่เอ้ยติดว่ะ ติดว่ะแต่เหมือนจะเป็น rank SS หรือเปล่าครับ อันนี้มันตัวเก่านี่ SS นี่ตัวนี้ได้มาตัวนี้ คุยครับเดี๋ยวรอบอสโนมูนาเกิด มาแล้ว ดูซิว่าจะติดไหม หนึ่งอุ้ย อุ้ยทีเดียวติดเลย rank อะไรอ่ะ rank G นะครับทีเดียวติดเลยครับ รูปแรกเลยนะครับตอนนี้นะครับเขาได้เอา bundle ทั้งสองอย่างเนี่ยออกไปแล้วนะครับสัตว์ขี่ ต่อเลยนะผมอันนี้นะครับคือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับในอัปเดตนี้นะครับก็จะเป็น bundle ใหม่นะเมื่อกี้นี้เนี่ยเขาเอา bundle เก่าออกนะเขาก็เอาอันใหม่ใส่เข้ามาเลยนะครับแล้วก็เพิ่มบอสตัวใหม่นะครับในหอคอยด่านที่1นะครับมีชื่อว่าอะไรเนี่ยเซอร์บิลัสเหรอ ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ไอเซอร์บิลัสอะไรเนี่ยสามารถตีแล้วก็ drop สัตว์ขี่ด้วยนะต้องลองดูครับต้องลองดู แล้วก็ข้างล่างนะครับสามอันจะเป็นพวก quest เวลาต่างๆนะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนครับตรงนี้ นี่ครับมาที่ Daily Quest Check นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนการรับ EXP นะครับหรือ Quest รายวันนะครับให้มันดียิ่งขึ้นนะแต่ตอนแรกนะครับได้250 XP แต่ตอนนี้นะครับได้เป็น500เลยนะเพิ่มมา2เท่านะครับแต่ว่าก็เวลาการตีหรือว่าเวลาการเล่นเนี่ยก็ต้องนานขึ้นนะครับเห็นไหมจาก700ได้มาเป็น 1,400 จาก410ขึ้น9ขึ้นมา2เท่าครับแล้วก็การตีมอนหรือว่าทำภารกิจเนี่ยก็ขึ้นมา2เท่าเหมือนกันนะครับอย่างเช่นต้อง ทำเงาให้ตื่น10ตัวนะครับก็กลายเป็น25ตัวอะไรประมาณนี้ นะครับต่อไปนะครับก็เป็น weekly quest นะครับตามชื่อเลยนะครับเป็น quest รายสัปดาห์นะครับเปลี่ยนให้มันได้ EXP เยอะขึ้นนะครับแล้วมันเยอะมากดูดิ 4,100 4,200 5,000 เงี้ย นะครับแต่มันก็ไม่ได้ทำยากนะมันก็ถือว่าทำง่ายนะครับอะไรตัวบ้างต้องตีตัวนี้บ้างตีตัวนั้นบ้างนะครับใช้ EXP คูณด้วยโอ้โหเพิ่ม EXP เยอะมากๆนะครับดีมากๆเลยนะครับตรงนี้ ต่อไปนะผมเขาก็เพิ่ม quest ตาม rank มาใหม่นะครับผมจะเป็นS บวก rank เนี่ยก็จะมีเป็น quest หอคอยรายวัน rank N บวกก็จะเป็น Winter Raid รายวันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับเปลี่ยนจากรายวันเป็นรายสัปดาห์นะครับจะได้เลเวลหรือ EXP เนี่ยมากยิ่งขึ้น นะครับเดี๋ยวภาพลงก่อนนะครับนี่ครับก็ quest เนี่ยจะมีแบบนี้ นะก็คือจะมีมากมายยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือรีหรือยังยังไม่รีเนาะ อันนี้ก็ยังไม่รีนะครับต้องรอดูมันรีก่อนนะครับจริงๆมันก็มีประมาณนี้นะมันเปลี่ยนไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็มีอย่างนึงนะครับที่ผมบอกไปนะเป็น Combat นะครับหรือ AI ในการตีนะครับภาพขึ้นมาเลยนะครับ Auto Attack ตอนนี้นะครับผมจะไม่ตีตัวที่มีโล่ ดีไหมถ้าเกิดว่ามันเจอตัวโล่นะครับมันจะออกทันทีจะไม่ตี นะครับก็คือไอตัวAnt Queen นะครับหรือตัวตรงตีเบลูเนี่ย มันจะไม่ตีครับถ้าเกิดว่ามันเป็นโล่ปุ๊บมันจะตีตัวข้างๆให้ก่อนครับซึ่งคืออะไรครับเราสามารถ AFK ได้ครับโคตรดีครับ อันนี้คือดีมากจริงครับเดี๋ยวผมลองให้ดูครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูตอนนี้นะครับเกาะเกิดแล้ว เนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันตีรอบไปเลยครับ โอ้โหโคตรดีครับดู โอ้โหระบบนี้คนมีตั้งนานแล้วนะ ทำไมมันถึงเพิ่งมีวะเนี่ย AFK เบลูชิวๆเลยครับ โหดีจัดดีจัดทะลุเกาะ เรียบร้อย อะไร โอ้โหโคตรดีครับตรงนี้ เดี๋ยวตีไปดูด้วยแล้วกันมา เราไปรู้กันก่อน จะได้อะไรไหม ปึ๊บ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  อ่ะไม่ติดไม่เป็นไรครับโอเคครับผมแล้วก็ที่ shop นะครับผมตรง bundle ใหม่อันนี้นะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ ก็ใครที่มียศยูทูบเบอร์นะครับสามารถใส่โค้ดตามผมได้เลยย้ำนะว่าต้องมียศยูทูบเบอร์นะครับ มาที่ร้านค้านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับล่างสุด พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ CCMOUNTS 3ครับแบบนี้เลยปุ๊บ นี่ครับได้มาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูว่าเป็นยังไง กลาวจะเป็น เดี๋ยวได้ต้องเปิดใช้ก่อนนะครับลืมนี่ เหมือนจะเป็นไก่หรือเปล่าครับน่าจะเป็นไก่นะเนี่ย รายชิคเก้นโอ้วิ่งเร็วมากครับเร็วสุดในนี้ที่ผมมีเลย145แล้วก็เป็นตัวอะไรอะเนี่ยอุ้ยเป็นเหยี่ยวเหรอ อุ้ยเท่นะ ลองขี่ดิโอ้ยขี่ไก่ครับทุกคน ผมขี่ไก่ แล้วเร็วมากอ่ะ โหโคตรเร็ว ลองเป็นตัวบินดิ อุ้ย eagle โคตรเท่ครับเป็นอินซีครับเท่มาก เท่พอทนบินเร็วเนี่ยคือของดีเลยครับ โอ้โหเจ๋งว่ะ โอเคผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเอาดาบไปสุ่มกันดีกว่าว่าจะได้อะไรนะครับแต่อันดับแรกจะต้องทำให้มันเป็น rank S ก่อนนะ อ่ะมา คือสุ่มดาบเนี่ยมีทุกคลิปเลยครับคลิปหนึ่งก็ได้ดาบ S คลิปหนึ่งก็ได้ดาบ SS ครับ ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยผมต้องถอดดาบที่ผมใช้อยู่ก่อน ถอดแล้วดีกว่า โอเคอัปเกรดเดอร์ครับมารวมแล้วครับ3เล่มให้เป็น S นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับไป แล้วก็ Enchant ใช้เท่าไหร่เอ่ย67นะครับผมมีน่าจะประมาณ 200-300 หรือเปล่า มี300โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มา sharp 8ทีเดียวเลยไป sharp 1 ชึบ ชึบ อู้ loot effect 1แต่ว่า ไม่เป็นไรไปก่อนอยากได้ sharp 8อย่างเดียวอะ sharp 8 sharp อ่ะหมดแล้ว หมดแล้วอะผมมีตั๋วปะ ตั๋วมี 1,000 นับอุ้ยกดได้อยู่ กดได้อยู่ มาปึ๊บ อุ้ย sharp 7ไปต่อ ขอ sharp 8 sharp 7อีกแล้ว sharp 8สิวะ sharp 8ให้มันจบๆไปน้อง sharp 1โอ้มาแล้ว sharp 8นะตีอยู่ที่ 9SX นะครับโคตรแรงอ่ะ แรงจัดดาบ S 9SX แรงกว่าอันนี้เยอะเนี่ยอันนี้ 366 UI อันนี้ 9SX ครับโอ้โห ตีอย่างแรงอะ damage เพิ่มมาแบบเยอะจัด ตัวผมเหลือเยอะไหม เหลือ726นะครับก็เดี๋ยวกดอีกสัก4รอบไหมให้มันเหลือ500ลองดูครับล็อก มา เฮ้ย โอ้โห ติดไฟ แถมมี critical ติดมาด้วย โอ้โห โหดเลยดาบนี้ผมโหดเลยครับ โหดแบบ โหดชาดนะโหดชาด แล้วก็สัตว์ขี่ใหม่นะครับที่อยู่ในหอคอยด่านหนึ่งนะที่ผมได้บอกไปนะครับหน้าตาเป็นประมาณนี้นะผมขึ้นรูปให้ดู ประมาณนี้นะครับมันอยู่ที่ด่านหนึ่งของหอคอยนะครับใครได้แล้วบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยละกันนะครับส่วนตัวผมก็เดี๋ยวต้องไปเล่นนะตอนนี้มันยังไม่เกิดนะครับเดี๋ยวเล่นรอบหลังแล้วก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ทุกคนรับชมอีกรอบหนึ่งนะครับไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับก็สวัสดีครับผมเย้